ไมถึงตัดสินใจมา
อืม คือที่ตัดสินใจลง อยากจะ ลงสมัครสวเนี่ย
ครับ
เพราะอยากจะอยู่ในร่วมประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยที่แสนจะพิสดารพันลึก
อืม
ความลึกลับซับซ้อนมันชวนให้ค้นหามันชวนให้เข้าไปดู
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่วงนอกมาโดยตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราอาจจะอยู่ในสนาม ออยู่ในสนามแล้วก็
อืม
ที่เราบอกว่าเฮ้ยประชาธิปไตยนี่นะมันต้องกินได้มันต้องเอื้อประโยชน์
ครับ
ให้กับ คนส่วนใหญ่ให้กับชาวบ้านเพราะฉะนั้นสวนี่มีบทบาทหลักอยู่ สองสาม อย่างอันที่หนึ่งก็คือว่า ทำกฎหมายให้เกิดความยุติธรรมให้เกิดความเป็นธรรม นะครับอันที่สอง ซึ่งสำคัญมากมีความหมายมากในเก้าปีที่ผ่านมานี่แสดงให้เห็นมากก็คือว่า มีบทบาทในแง่ของการพิจารณาบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
ครับ
อ่า
อ่าองค์กรอิสระทั้งหมดทั้งมวล
อืม
โชคจำได้ไหมองค์กรอิสระอะไรบ้าง
อืม
อ่า
ห้าหกอันอ่ะ
ปปช
เออ
ปปชหลักเลยกกต
อ่า
อืม
กกต
อ่า
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ
มีอะไรวะ
อ่าศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลปกครองสูงสุดก็ใช่นะสว
ค่ะ ศาลปกครอง
อ่า
ต้องผ่าน
สูงสุด
รวมทั้งกสทช
อืม
กสทช
อือฮึผู้ตรวจการแผ่นดิน
กสทชด้วย ผู้ตรวจการแผ่นดินนั่นแหละ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยสวเนี่ย ได้ทำหน้าที่กลไกนี้แล้วหรือยังหรือเป็นเครื่องมือให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้ประโยชน์
ครับ
ในการในการดำเนินการต่างๆจากกระโจนเพื่อแก้ไขพวกนี้
ก็คือพี่อยากจะกระโจนเข้าไปเพื่อจะไป ขับเคลื่อนอ่าโอเค
เพื่อแก้ไขเหล่านี้
ที่ผ่านมาเขาบอกว่าอะไรมันเป็นลักษณะของการผลัดกันเกาหลังใช่ไหมครับพี่
อืม
ระหว่างสวกับองค์กรอิสระใช่ไหมอันนี้ก็เลยจะเข้าไปเป็นไม้เกาหลัง
อืม อืม
อันใหม่
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
อาจอาจอาจจะตีหัวก็ได้
หยอกหยอกโอเค
<laughs> อาจจะตีหัวก็ได้
แซวเล่นเฉยอ๋อโอ
เออว่าไป
อาจจะตีหัวก็ได้
เคอันนี้อันนี้คืออันนี้คืออะไรเออแรงผลักดันในการกระโดดเข้าไป
เป้าแรงผลักดันแรงจูงใจ
ใช่ใช่
แรงจูงใจเข้าไปครับ
อืมอ่ะอย่างของพี่วิทย์อะค่ะ
ครับ
ของพี่วิทย์
ค่ะของของของพี่เองมีสามเหตุผลค่ะคือเหตุผลแรกในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนคือเราอยากเข้าไปดูในเราอยากเข้าไปดูในคูหาการเลือกตั้งคือที่ผ่านมานะคะบทบาทของสื่อมวลชนมันมันจะเข้าไปสังเกตการเลือกตั้งได้ใช่ไหมคะแต่คราวนี้มันเข้าไปไม่ได้เรารู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็เสียตังค์
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อย บาทไปเขียนงานหนึ่งแล้วนะคะเหตุผล <laughs> นี่คือแบบเป็นเหตุผลสื่อมวลชนมากเหตุผลที่สองก็คือว่าเอ่อต้องเผื่อฟุกเข้าไปได้เป็นสวเราอาจจะได้หนังสืออีกเล่มนึงก็ได้นะคะ
อ๋อ โอเค อืมอืมอืม
อืม
แล้ว
อืม
อืม
ก็
โอ้โห
แล้วก็อีก
เริ่มคุ้มแล้ว
เริ่มเริ่มคุ้มแล้วนะ แล้วก็อันอันที่สามนะคะก็คือว่าเหตุผลที่สามเนี่ยเป็นเหตุผลที่เป็นแรงผลักสำคัญเลยก็คือว่าเราถูกคุกคามอันนี้ขายหนังสืออีกแล้วนะคะเราถูก
อืม
อืม
คุกคามจากการที่เราถูกจับไปอยู่ใน list IO มันเป็นแรงผลักดันให้เราอยากเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบเพื่อที่จะในอนาคตจะไม่มีใครถูกคุกคามและถูกไล่ล่าถูกรังแกอีกนี่คือสามเหตุผลแต่ว่า
อืม อืม อืม
เหตุผลที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันมันน่าจะเป็นเหตุผลที่สาม
อืม
อืม
อืมอืมเพื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลง นะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จริงๆอ่ะไม่รู้ว่าว่าท่านผู้ชมหรือว่าสื่อมวลชนบรรยากาศเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องสวหลายคนยังถามยังเข้าใจว่าตัวเองจะได้ไปเลือกตั้งเหมือนสส
อืม
ซึ่งไม่ใช่เลย
อืม
ตอนนี้มันอันนี้มันคือผู้ผู้สมัครคือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกไม่ไม่ใช่ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสิทธิ์เลือกใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ไม่เกี่ยวเลยคือคือจนเขาแซวกันว่า
ใช่ อืม
ต้องมี สองพันห้าร้อย ถึงจะได้เลือกสวอ่ะคือต้อง
อืม
ใช่
มี สองพันห้าร้อย ค่าสมัครสวไปสมัคร
ครับ
ถูก
แล้วคนที่สมัครนั่นแหละจึงจะมีโอกาสเลือกกันเองด้วยความซับซ้อน
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้สมัครเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย
ไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์เลือก
ก็นั่งนั่งดูไป
ไม่รู้ด้วยว่าเขาเลือกกัน
คอยลุ้นอย่างเดียวคอยติดตามดูอย่างเดียว
ติดตามดูอย่างเดียว
เพราะว่าคนที่จะมีสิทธิ์เลือกเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นผู้สมัครสว
ครับ
ต้องอายุเกินสี่สิบปี
ค่ะ
ต้องมีเงินสองค่าสมัคร สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ต้อง มีชื่อในทะเบียนบ้าน ต้องมีเคยเรียนที่ใดที่ที่อำเภอที่เรียนเนี่ยเกินสองปี มีทำงานที่ทำงานเกินสองปี
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
เราไปลงที่ไหนก็ได้
อืม
ที่เราหนึ่งเรามีทะเบียนบ้าน
อืม
สองเรามีเราเคยเรียนหนังสือ
อืม
สามเราเคยทำงาน
ทำงานเกินสองปี
เกินสองปีขึ้นไป อ่าเนี่ยสามารถลงได้
ค่ะ
ลงได้หมดสมัครได้
จะไล่ยังไงต่อ จะผมผมอยากรู้ว่าไอของของพี่ตัดตัดสินใจยังว่าจะลง กลุ่มอาชีพไหน
ตอนนี้เนี่ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่สามกลุ่ม
ครับ
นะครับอันดับหนึ่งก็คือภาคประชาสังคม ออยู่ในกลุ่มที่สิบเจ็ด
ครับ
อันดับสองก็คือ กลุ่มภาคประกอบวิชาชีพ
อืม
และประกอบอิสระอาชีพอิสระ
อืม
อันนี้จะกลุ่มกลุ่มที่สิบเก้า
ครับ
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มเกษตรกรนี่ไม่รู้ว่า
อืม
กลุ่มที่เท่าไหร่นะถามจำจำ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่ได้
อ่า
กลุ่มเกษตรกรก็ลงได้
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปดูว่า แต่ละกลุ่มเนี่ย ความ ความสนใจของคนเนี่ยอันไหนมันเยอะมันมากมันน้อยกว่ากัน
อืม
ก็คือคู่แข่งนั่นแหละ
เออดูดูคู่
อ่า
<laughs> มันต้องไปเมิน
แข่ง
อ่าใช่ใช่
คู่แข่งว่าเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าการเลือกตั้งนี่มันก็ตลกนะคือเขาแบ่งเป็นยี่สิบกลุ่มอาชีพท่านผู้ชม
อืม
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 แต่ละคนที่สมัครเนี่ยเขาจะไปเลือกกันเองเดี๋ยวนะมียี่สิบมียี่สิบกลุ่มอาชีพ
ครับ
อืม
แล้วเราก็เลือกได้แค่กลุ่มอาชีพเดียวเท่านั้น
ใช่
ใช่
แล้วเราก็จะต้องเลือกพื้นที่จะลงหนึ่งพื้นที่เท่านั้น
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่วิทย์จะอยู่กลุ่มอาชีพไหนคะ
คือตอนนี้มุ่งมั่นว่าจะลงคือจริงๆสามารถลงได้หลายกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอิสระกลุ่มสตรีแล้วก็กลุ่มสื่อมวลชนใช่ไหมคะสามอย่างน้อยคือสามอันใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วก็ลงสามารถลงได้หลายพื้นที่เพราะว่าเกิดที่จังหวัด หนองบัวลำพู
ครับ
อืม
ไปเรียนที่จังหวัดอุดรธานีแล้ว
อ่า
อืม
มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็กลับไปที่ขอนแก่นคือได้สี่ลงได้สี่จังหวัด
สาม สี่ สี่จังหวัดสี่ที่
ลงได้สี่จังหวัดนะคะแต่ว่าคือตอนนี้
อ่า ต้องเลือก
เลือกแล้วว่าน่าจะลงจังหวัดที่มีโอกาสมากที่สุด
อืม
คือจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเป็นจังหวัดเกิดแต่ก่อนมันชื่อจังหวัดอุดรธานีนะคะแล้วมัน
อืม
อืม
แยกมาเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู
แยกมาเป็นจังหวัด
อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าเออหนองบัวลำพูมันอยู่ที่ไหนนะคะมันอยู่ข้างๆจังหวัดอุดรธานีนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะบอกว่าเออแบบคุณอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นก็คือว่าคาดว่าจะลงจังหวัดเล็กเพราะว่ามันมีคู่แข่งน้อยและมีโอกาสเป็นไปได้สูง
อืม
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าดิฉันออกมาจาก จังหวัดตั้งแต่ตั้งแต่อายุสิบห้าเนาะ
พื้นที่อืม
โอ
อืม
คือ
้
คือมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมมาเรียนหนังสือดังนั้นเครือข่ายไม่มีแล้ว
อ่า
ดังนั้นไอการเลือกตั้งครั้งนี้มันจึงเป็นการเลือกตั้งที่
อืม
บอกได้เลยว่ามันเป็นการเอื้อสังคมอุปถัมภ์มาก
อืม
ถ้าคนไม่มีเพื่อนมีเงิน
อืม
สองพันห้าร้อย คุณก็ไม่สามารถที่จะเป็นสวได้นะถ้าหากคุณไม่มีเพื่อนไม่มีเครือข่ายที่แบบแน่นหนาแล้วก็คุณออกมาจากบ้านมานานแล้วอะแล้วคุณรู้จักใครอะเพราะว่าคือจะให้เอ่อจะให้พี่อุทัยเล่าหรือว่าหรือว่าวิจะเล่าดี
อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสลับไปให้พี่อุทัยเล่าก็ได้กระบวนการ
ค่ะเพราะว่าไอกระบวนการนี้คือคือจากที่พี่ลองไปสังเกตในพื้นที่
อืม
ครับ
นะคะว่าถ้าหากว่าเราลงสายสื่อมวลชนเนี่ย คืออย่างน้อยคือคนจะต้องมาเลือกดิฉันเนี่ยอย่างน้อยดิฉันต้องเป็นหนึ่งในห้าก่อนในในขั้นตอนของในขั้นตอนของอำเภอใช่ไหมคะ
อืม อืม
ถ้าดิฉันได้คะแนนไม่ถึงห้าเนี่ยดิฉันล่วงเลยนะ
อืม
คือหลุดไปเลยจากวงจรเลยแม้ว่าจะเลือกตัวเองได้ก็หลุดไปเลยดังนั้นไม่มีโอกาสให้เข้าไปเลือกไขว้ด้วยซ้ำไป
ใช่
ใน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 ขั้นตอนที่สองในกระบวนการของอำเภอ
อืม
ดังนั้นคือคุณต้องมีเพื่อนอย่างน้อยห้าคนแล้วเนี่ยจังหวัดหนองบัวลำพูมีหกอำเภอแล้วดูที่ฉันรู้จักใครไม่รู้จักใครเลย
อืม อืม
อืมครับ
เพราะว่าออกมาอยู่ส่วนใหญ่ก็คนที่เป็นเพื่อนเราก็อยู่กรุงเทพสมด
อืม
หรืออยู่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นที่ตั้งของเดอะอีสานเรคคอร์ดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นซะส่วนใหญ่
อืม
อืม
ดังนั้นคือเป็นโอกาส โอกาสจะไปเขียนงานเนี่ยอาจจะเป็น
โอกาสได้มากกว่า
<laughs> อาจจะเป็นไปได้น้อย
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ลงไม่ลงขอนแก่นไปเลยอ่ะเพราะว่าเออ
ขอนแก่นนี้มีคู่แข่งเยอะโอ
คู่แข่งเยอะ
ขอนแก่นยี่สิบหกอำเภอ
ยี่สิบหกอำเภอ
เออแต่แต่พี่เป็นเซเลบตั้งแต่อยู่ในกรุงเทพไงหมายถึงว่าในในเชิงนักข่าวก็มีความนิยมประมาณหนึ่งป่ะคนรู้จัก
คนคนในแต่ว่าพอเราเข้าไประดับประเทศเนี่ยคือระดับประเทศเนี่ยคือจังหวัดจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
มีห้าสิบเขตดังนั้นเราจะเข้าไปเป็นตัวเต็งของจังหวัดจริงๆได้แค่สองคน
อืม
คือขั้นตอนของกรุงเทพได้แค่สองคนคือจังหวัดใหญ่ก็ตามอ่ะแต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะเราจะเป็นคนดัง
อ๋อ โอเค
เราจะไปสู้กับสมมติว่าขอขออนุญาตเอ่ย
แต่
อ๋อ
เอ่ยชื่อ
อืม
สมมติว่าคุณสรยุทธ์ลงเงี้ยดิฉันจะไปสู้คุณสรยุทธ์ได้เหรอ
อ่า อ่า โอเคโอเค
เออดังนั้นเราต้องเลือกจังหวัดที่มันมีโอกาสเป็นไปได้
ก็
ตัวแทนจังหวัดแค่สองคนใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวนะเพราะ
ใช่
เออ
ฟังจากพี่วิทย์เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคค่อนข้างมากโดย
อืม
อืม
กลไกของการเลือกครั้งนี้สำหรับคนโนเนมนะต่อให้แต่แต่พี่วิทย์นี่ไม่ค่อยโนเนมเท่าไหร่นะ
อืม ครับ
อืมอืมครับ
<laughs> นี่ขนาดเขาไม่ค่อยโนเนมเขายังรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคมาก
คือแบบเป็นเป็นมีมีชื่อเสียงในใน
แต่
list ไอ โอ ค่ะ